สีเลนะ สุคะติง ยันติ ศีลนำความสุขความเจริญมาให้ สีเลนะ โภคสัมปทา ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ศีลเป็นบันไดแก้วเข้าสู่พระนิพพาน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์ วันแรกของสัปดาห์ แล้วก็เป็นวันแรกของเดือนเมษายน นั่นก็คือวันที่ 1 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2567 นะครับผม วันนี้เป็นวันสำคัญหลายๆ ประการ วันนี้เป็นวันข้าราชการ วันนี้เป็นวันพระธรรมสวนะ เป็นวันพระแรม 8 ค่ำเดือน 4 และก็ที่สำคัญ วันนี้เป็นวันมีเฮ เป็นวันที่จะบังเกิดเศรษฐีใหม่ขึ้นมาในประเทศไทยอีกหลายท่าน นั่นก็คือเป็นวันหวยออกหรือว่าวันลอตเตอรี่ออกนั่นเอง ก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่าน ได้มีเฮ ได้เป็นเศรษฐีใหม่กันโดยทั่วหน้ากันทุกๆ ท่านนะครับผม สำหรับวันมีเฮวันหวยออกวันนี้ ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่าน ได้มาชมมาทัศนศึกษาวัตถุมงคลที่เรียกว่าเป็นของดีของวิเศษกำลังเป็นที่ฟีเวอร์ แล้วก็เสาะแสวงหาของผู้รู้ทั้งทางใกล้และทางไกลในห้วงช่วงเวลานี้นั่นเอง นั่นก็คือ พระเหนือพรหม ผงจักรพรรดิ แห่งวัดถ้ำเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับผม เมื่อเอ่ยถึงพระเหนือพรหม ผงจักรพรรดิ เราก็จะรำลึกนึกถึงได้ว่าพระเหนือพรหมนี้เป็นของดีของวิเศษที่เรียกว่ามีพุทธคุณครอบจักรวาล กำลังเป็นที่ปรารถนาของผู้รู้ทั้งทางใกล้และทางไกลดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนั่นเองนะครับผม พระเหนือพรหม ท่านจะสังเกตว่าพิมพ์ของพระนั้นเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับผม แต่ว่าองค์ที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้นั้นเป็นพิมพ์เล็กนั่นเอง ก็จะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์เล็ก สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับผม เป็นพิมพ์เล็กที่เรียกว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยทุกชั้นวรรณะนั่นเอง เด็กก็แขวนได้สุภาพสตรีแขวนก็น่ารักสุภาพบุรุษผู้ชายเราก็สามารถจะแขวนเดี่ยวๆหรือว่าจะจัดชุดเข้าชุดเล็กก็ได้นะครับผม ซึ่งพิมพ์เล็กเราจะไม่ค่อยได้พบเห็นกัน โดยง่ายนักนั่นเอง พิมพ์เล็กพิมพ์นี้นะครับผม เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ไม่เล็กมากนั่นเอง เนื้อข้างในนั้นเป็นเนื้อผง ผสมปูนซีเมนต์ขาวนะครับผมเราจะสังเกตเห็นพิมพ์พระว่ายกขอบสูงทั้งสี่ด้านนั่นแหละครับผม ด้านบนนั้นจะมีพระพุทธปฏิมา ประดิษฐานอยู่ด้านบนถัดลงมานั้น อาจจะเป็นองค์ท้าวมหาพรหมหรือว่าท้าวพกาพรหมพรหมนั้น ก็เราเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขานั่นเองนะครับผมด้านบนนั้นเป็นรูป พระพุทธองค์ทรงประดิษฐานนั่งสมาธิ มีดอกบัวรองรับ มีเส้นรัศมีขอบนะครับผมสวยสดงดงาม ที่มาของคำว่าพระเหนือพรหมนั้นก็ในสมัยพุทธกาลมีกล่าวเอาไว้ว่า มีท้าวมหาพรหมพระองค์หนึ่งชื่อว่าท้าวพกาพรหม องค์ท้าวพกาพรหมนี้ถือว่าตนเองนั้นเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มีเดช ไม่ได้ยอมใคร เรียกว่าตนเองนั้นเป็นหนึ่งไม่มีใครเกินกว่า องค์พกาพรหมได้นั่นเอง เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบก็ด้วยทรงพระเมตตาจะได้ลดทิฏฐิมานะขององค์ท้าวมหาพรหมออกไปนะครับผม พระพุทธองค์จึงทรงเสด็จมาโปรดท้าวมหาพรหมหรือว่าท้าวพกาพรหมนั่นเอง องค์ท้าวพกาพรหมครั้งแรกนั้นก็ยังไม่ยอมรับนับถือในพระพุทธศาสนาในพระพุทธองค์ ก็ได้ทรงเรียกว่าท้าวมหาพรหม ก็ได้ประลองฤทธิ์กับพระพุทธองค์โดยเนรมิตตัวเองหายไป แล้วก็ให้พระพุทธองค์นั้น หาให้พบหาให้เจอไม่ว่าท้าวพกาพรหม จะเนรมิตตนเองไปอยู่ในเม็ดดินเม็ดกรวดเม็ดทรายพระพุทธองค์ก็ทรงค้นพบ จะไปอยู่ในดินฟ้าอากาศพระพุทธองค์ก็ทรงค้นพบจนท้าวมหาพรหมนี้อ่อนใจ แล้วก็ขอให้พระพุทธองค์นั้นเนรมิตกายบ้างท้าวพกาพรหมจะเป็นผู้หาเอง พระพุทธองค์จึงได้เนรมิตพระวรกาย ประดิษฐานอยู่บนเศียรท้าวพกาพรหม ท้าวพกาพรหมก็พยายามใช้ฤทธิเดชที่ตัวเองมีทั้งหมด ออกค้นหาทั่วทั้งจักรวาลก็ไม่พบพระพุทธองค์ จนอ่อนอกอ่อนใจ จึงยอมแพ้และขอให้พระพุทธองค์นั้นปรากฏกาย แล้วก็บอกที่ซ่อนด้วยเถิด พระพุทธองค์จึงได้บอกว่าพระองค์นั้นไม่ได้ไปไหน ประดิษฐานอยู่ที่เกศาหรือว่าศีรษะขององค์ท้าวพกาพรหมนั่นเอง ท้าวพกาพรหมจึงได้ยอมแพ้ แล้วก็น้อมรับพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ เป็นที่พึ่งเป็นไตรสรณคมนี่แหละครับผม เพราะฉะนั้นคำว่าท้าวพกาพรหมจึงมีในบทสวดพาหุงมหากาฬนะครับผม เรียกว่าเป็นเลิศเป็นผู้ชนะทั้งปวงนั่นเอง ดังนั้นองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงตาม้า วิริยทโล พระโพธิสัตว์เจ้าแห่งถ้ำเมืองนะ อำเภอเชียงดาว เมืองเชียงใหม่ จึงได้สร้างพระพิมพ์นี้ขึ้นมา ตามแบบฉบับขององค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ เพื่อจะได้รำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ของท่านนะครับผม เพราะว่าองค์หลวงตาม้าที่เรารู้จักในนามว่าหลวงตาม้าหรือว่าหลวงตาวรงคต วิริยทโลนั้น ท่านสมัยเป็นฆราวาสก็เรียกว่าเป็นหนุ่มแบงค์แล้วครับผม ท่านจากบ้านเกิดเมืองนอนสกลนคร เรียนจบชั้นสูงสุดในยุคนั้นนะครับผมก็มาเป็นหนุ่มแบงค์ที่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ครั้นถึงเวลาวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็จะมากราบหลวงปู่ดู่วัดสแกอยุธยา องค์หลวงปู่ดู่ก็ได้เมตตาให้พักที่ช่วงวันหยุดแล้วก็สอนพระกรรมฐานให้นั่งสมาธิภาวนาเนี่ยแหละครับผม เป็นเวลา10 กว่าปี ทราบว่าในห่วงช่วงเวลาแรกๆนั้น องค์หลวงตาม้าอายุประมาณ 29 ปี ก็เรียกว่าเป็นหนุ่มเต็มที่แล้วนั่นเอง แต่ก็ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะครับผม จากนั้นมาก็ไม่ได้สังคมนิยมกับเพื่อนกับฝูง หยุดนานเมื่อไหร่ก็มากราบหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ หลวงปู่ดู่ก็จะเมตตาสอนให้นั่งสมาธิกรรมฐาน 10 กว่าปีผ่านไป จนเรียกว่าหลวงปู่ดู่ท่านก็เมตตาบอกว่าเอาละสมควรที่จะบวชได้แล้ว จึงได้บวชเป็นพระก็ประมาณอายุร่วม 44 ปี กาลเวลาผ่านมาท่านอบรมองค์ท่านนั้นโดยองค์หลวงปู่ดู่เรียกว่าถ้าเป็นผลไม้ก็เรียกว่าสุกงอมแล้วนั่นเองนะครับผม องค์หลวงตามาได้รับการถ่ายทอดวิปัสสนากรรมฐานพุทธเวทพุทธมนต์จากครูบาอาจารย์ของท่านคือองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ พระโพธิสัตว์เจ้าแห่งวัดสแกเมืองอยุธยาแทบทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นเอง เมื่อบวชเป็นพระแล้วองค์หลวงปู่ดู่ท่านก็ได้เมตตาชี้ทางและก็มอบของศักดิ์สิทธิ์ให้ หลายอย่างนะครับผม เรียกว่าเอ็งไปไหนข้าไปด้วยอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็แนะนำว่าให้ขึ้นไปทางเหนือจะได้พบถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เหมาะสมในการเจริญสมาธิภาวนา มีบุญวาสนาคู่กันมาแต่ปางก่อนนั่นเองนะครับผม ในแรกเริ่มที่เมืองเชียงใหม่นั้น องค์หลวงตาม้าได้อยู่ที่วัดพระพุทธบาทสี่รอย ได้กราบอธิษฐานจิตขอให้ได้พบถ้ำที่เหมาะสมสำหรับเจริญสมาธิภาวนา จะเก็บตัวอยู่ในถ้ำนั้นเป็นเวลาหลายปี ปรากฏว่าเกิดเหตุอัศจรรย์เพราะว่ามีผู้เฒ่าท่านหนึ่งนะครับผม ได้ เข้าตรงเข้ามาหา หลวงตาม้าในขณะที่เป็นพระภิกษุสงฆ์หนุ่มนั้นได้กล่าวว่าขอให้ไปทางเมืองนะ ที่เมืองนะนั้น จะมีถ้ำถ้ำหนึ่ง เหมาะสำหรับเจริญสมาธิภาวนาเป็นอย่างยิ่งนั่นแหละครับผมองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงตาม้าหรือว่า หลวงตาวรงคตวิริยธโรจึงเดินทางมาที่ถ้ำแห่งนี้ก็ได้เห็นพบถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำที่โอโถง สะอาดสะอ้าน แล้วก็เหมาะสำหรับบำเพ็ญภาวนาท่านเลยเก็บตัวอยู่ที่นี่เป็นเวลาอยู่หลายปีแล้วครับผมไม่ออกไปไหนเลยจนกระทั่ง งานพระราชทาน เพลิงสรีระสังขารหลวงปู่ดูปี 34จึงได้ออกจากถ้ำแห่งนี้มาร่วมงานถวายเพลิงสรีระครูบาอาจารย์ของท่านนั่นเองถ้ำเมืองนะแห่งนี้ ห่างจากชายแดนไทย เมียนมาประมาณกิโลครึ่งเท่านั้นเอง เต็มไปด้วยขุนเขานะครับผม เมื่อกลับมาถ้ำเมืองนะอีกรอบหนึ่งท่านได้นำ ผงจักรพรรดิ ผงพุทธคุณผงติริสิงเหผงมหาราชและผง เท่าอังคารขององค์หลวงปู่ดู ท่านได้รวบรวมกลับมาที่ถ้ำเมืองนะแห่งนี้แล้วก็สร้างถ้ำแห่งนี้เป็นวัดขึ้นมา ด้วยการรำลึกนึกถึงองค์ครูบาอาจารย์ของท่านเพราะฉะนั้นชื่อวัดนี้จึงชื่อว่าวัดพุทธพรหมปัญโยวงเล็บดู ต่อเมืองนะอเชียงดาวจอเชียงใหม่นั่นเองเพื่อจะได้เป็นสิริมงคล แก่ศรัทธาญาติโยม ทุกทั่วสารทิศเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับผม ในห้วงช่วงเวลาประมาณปี 63 องค์หลวงตาก็ได้สร้างพระ พิมพ์พระเหนือพรหมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางและพิมพ์เล็ก เพื่อจะได้น้อมรำลึกถึงองค์ครูบาอาจารย์ของท่านนะครับผม คือท่านหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนั่นเองพระสำคัญองค์นี้จึงมีชื่อว่าพระเหนือพรหมนั่นเอง แล้วก็เป็นอุบายธรรมให้นอกจากรำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ของท่านหลวงปู่ดูพรหมปัญโยแล้วยังเป็นอุบายธรรมให้ ศรัทธาญาติโยมจะได้มีธรรมะในใจ นั่นก็คือพรหมวิหารธรรม เมตตากรุณา มุทิตาและอุเบกขาขึ้นในหัวใจนั่นเองนะครับผม พระเหนือพรหมขององค์หลวงตาม้านี้ ท่านได้นำผงวิเศษของหลวงปู่ดู่เป็นผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงอิทธิเจผงตรีนิสิงเห นอกจากนั้นยังมีผงมหาจักรพรรดิซึ่งองค์หลวงปู่ดู่ท่านได้ลบผงเองปลุกเสกเองและเก็บรวบรวมเอาไว้ ซึ่งหลวงตาม้าได้รวบรวมมาไว้ที่ถ้ำเมืองนะแห่งนี้ นอกจากนั้นยังทราบว่ามีผงเถ้าอังคารหลวงปู่ดู่ผสมลงมาในเนื้อพระนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ผสมด้วยผงปูนซีเมนต์ขาวนี่แหละครับผม เพราะฉะนั้นพระพิมพ์นี้จึงไม่ธรรมดา องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงตานั้น ท่านได้ผสมผงด้วยองค์ของท่านเอง พร้อมทั้งผงมหาจักรพรรดิที่องค์หลวงตาได้ลบขึ้นมาเองด้วยนะครับผม และที่สำคัญองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงตาม้านั้น ท่านได้เทองค์พระทั้งหมดลงในแม่พิมพ์แบบพิมพ์พระด้วยองค์ของท่านเองละครับผม ท่ามกลางเสียงเจริญพุทธมนต์ไตรสรณคม ท่ามกลางเสียงเจริญพุทธมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิก้องกังวานอยู่ในถ้ำเมืองนะแห่งนี้ ล้วนแต่เป็นอุดมมงคลอย่างยิ่งนั่นเองนะครับผมทำให้พระผงขององค์หลวงตาม้านั้น พระเหนือพรหมนั้น จึงเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ดีนอกและดีในนั่นเอง พระเหนือพรหมของวัดถ้ำเมืองนะแห่งนี้มีความเชื่อความศรัทธากันว่า มีอานุภาพครอบจักรวาลนะครับผม หนุนดวงชะตา เสริมดวงชะตานะครับผม เพราะว่าการอาราธนาปลุกเสกตามแบบฉบับของสายหลวงองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ตกทอดมาถึงองค์หลวงตาม้านั้น ท่านได้น้อมจิตอธิษฐานด้วยบุญญาบารมีขององค์ท่านเอง และบุญญาบารมีองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย น้อมจิตอธิษฐานขอบุญบารมีพระพุทธเจ้าทั่วทั้งจักรวาล พระธรรมทั่วทั้งจักรวาล พระอริยสงฆ์ทั่วทั้งจักรวาล อาราธนาพระโพธิสัตว์เจ้าทั่วทั้งจักรวาล พระปัจเจกพุทธเจ้าทั่วทั้งจักรวาล เรียกว่าสามไตรภพ นอกจากนั้นองค์เทพภูมิเทวดาทั้งหลายให้มาสถิตอยู่ในองค์พระนี่แหละครับผม ทำให้บังเกิดความศักดิ์สิทธิ์ จึงมีความเชื่อถือความศรัทธากันว่า พระเหนือพรหมผงจักรพรรดิขององค์หลวงตาถ้ำเมืองนะแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะครับผม ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้น หนุนดวงชะตา เสริมดวงชะตา เรียกว่าปีชงอะไรนี่ไม่ต้องกังวลนะครับผม นอกจากนั้นยังอุดมมงคลไปด้วยเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม เสริมดวงชะตาโชคลาภค้าขายดี ปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศ ป้องกันคุณไสยคุณคนมนต์ดำทั้งหลาย ภูตผีปีศาจทั้งหลายนะครับผม แล้วนอกจากนั้นยังมีความเชื่อความศรัทธาว่าพระเหนือพรหมผงจักรพรรดินี้สามารถป้องกันรังสีจากนิวเคลียร์ได้ดังเช่นพระขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยนั่นเองนะครับผม ทำให้เป็นที่เสาะแสวงหาของผู้รู้ทั้งทางใกล้และทางไกลนะครับผม มีเรื่องเล่ากันว่ามีโยมผู้ชายท่านหนึ่ง แขวนพระเหนือพรหมขององค์หลวงตามาถ้ำเมืองนะเมืองเชียงใหม่ ไปกราบพระอริยสงฆ์สายปฏิบัติสายพระป่า ปรากฏว่าองค์พระสายพระป่าองค์นั้น ท่านได้เพ่งมองมาที่หนุ่มท่านนี้ สักครู่หนึ่งก็กวักมือเรียกเข้าไปพบ และเอ่ยขึ้นว่าขอดูพระที่แขวนหน่อย หนุ่มนั้นก็เลยล้วงเอาพระที่แขวนลูกประคำด้วยนะครับผม ถวายท่าน ท่านก็รับมาแล้วมาชม อ๋อ องค์นี้เหรอที่ออกแสงสว่าง ท่านบอกว่ามองเห็นแสงสว่างที่หน้าอกของหนุ่มคนนี้นะครับผม จึงได้รู้ว่าเป็นพระองค์นี้นี่เองออกแสงสว่าง ท่านก็ถามว่าเป็นพระของท่านผู้ใดที่ไหนสร้าง พอหนุ่มนั้นรายงานท่านเรียบร้อย ท่านก็ยิ้มยิ้มแล้วก็คืนพระให้นั่นเอง เป็นที่อัศจรรย์ใจแล้วก็เล่าลือกันมาถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับพระทุกชนิดที่วัดถ้ำเมืองนะองค์หลวงตาได้อธิษฐานจิตขึ้นมานั้นไม่ว่าจะเป็นเนื้อโลหะผสมหรือว่าเป็นเนื้อผงนะครับผม องค์หลวงตานั้นท่านสืบสานปฏิภาณของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย พร้อมกับสร้อยประคำเพื่อจุดประสงค์ก็เพื่อศรัทธาญาติโยมจะได้นำสร้อยประคำซึ่งมีพระติดอยู่ด้วยนั้นคล้องคอแล้วก็พากันสวดมนต์ไตรสรณคม แล้วก็สวดกำพระสวดบท สวดบทพระมหาจักรพรรดินี่แหละครับผม บทสวดมนต์พระมหาจักรพรรดินี้องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ดู่ท่านได้รจนาขึ้นมา มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง เป็นศูนย์รวมเรียกว่าจักรวาลทั้งหมดนะครับผม จะบังเกิดโภคทรัพย์โชคลาภหนุนดวงชะตาให้เจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีพระเครื่องของวัดถ้ำเมืองนะ ก็ขอให้รักษาให้ดีมาปลุกเสกด้วยบทพระคาถาพระมหาจักรพรรดินี่แหละครับผม จะบังเกิดความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นนั่นเอง น้อมใจรำลึกนึกถึงองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญด้วยนั่นเอง เพราะว่าในขณะนี้สาขาของวัดถ้ำเมืองนะนั้นขจรไกลไปหลายจังหวัดของประเทศไทย ถึงต่างแดนนั่นเอง สวดมนต์ไตรสรณคมและบทพระคาถามหาจักรพรรดิตามเวลากำหนดทั่วทั้งในประเทศและต่างประเทศทำให้มีศิษยานุศิษย์มากมาย หลวงตาท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ในอนาคตข้างหน้านั้น พระเครื่องวัตถุมงคลขององค์หลวงตาวัดถ้ำเมืองนะนั้น จะมีราคาสูงขึ้นสูงขึ้นและเป็นที่ต้องการของมหาชนทั้งหลายในอนาคตข้างหน้านั่นเองนะครับผมทำให้ผู้รู้พากันเสาะแสวงหาสะสมเก็บตามกำลังของตัวเองนะครับผมเรียกว่าถ้าภาษานักเลงพระโบราณเรียกว่าถูกแพงไม่ว่าขอให้ศรัทธาเกิดนั่นเอง หลายท่านนั้นได้เก็บสะสมไว้เพื่อตนเอง เพื่อคนที่เรารักและก็เพื่อครอบครัวจะได้เป็นมรดกตกทอดถึงลูกหลานในวันข้างหน้าด้วยนั่นเองนะครับผม เราลองมาเปรียบเทียบระหว่างพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับผมจะเห็นไซส์หรือว่าขนาดชัดเจนนั่นเอง พิมพ์ใหญ่ก็เหมือนพิมพ์พระสมเด็จที่เราชินตากันทั่วๆไป พิมพ์เล็กก็เปรียบเสมือนพิมพ์พระคะแนน สมเด็จคะแนนนั่นเองนะครับผมสำหรับพิมพ์เล็กนั้น ถ้าเราวัดภาพรวมนะครับผมที่เลี่ยมพลาสติกจากทางวัดเรียบร้อยแล้ว เรียกว่ากันน้ำพร้อมใช้นั่นเอง ก็กว้าง2 เซนติเมตรนะครับผมกำลังงามนั่นเอง เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดี สุภาพสตรีแขวนก็สวยสดงดงามนะครับผม ความสูงขององค์พระจากฐานล่างขึ้นไปถึงถ้าบนสุดที่เลี่ยมพลาสติกแล้วก็3 เซนติเมตรนั่นแหละครับผมแต่เฉพาะองค์พระนั้นก็จะมา2 เซนติเมตรเศษนั่นเอง ภาพรวมที่เลี่ยมเสร็จแล้วก็สูง3 เซนกำลังงามนั่นเอง สำหรับสร้อยประคำขาวมุกนี้ องค์หลวงตา ท่านร้อยด้วยองค์ของท่านเอง เปรียบเสมือนได้ปลุกเสกผ่านมือองค์หลวงตาม้า วิริยธโรนี่แหละครับผม เหมือนกับได้รับการปลุกเสกมาเรียบร้อยเป็นสิริมงคลยิ่งนักนั่นเอง สามารถคล้ององค์พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนั่นเองนะครับผม จะบังเกิดพุทธคุณ เรียกว่าเราไม่ประมาทในชีวิต ไม่เปิดช่องว่างให้กับหมู่มารนั่นเอง เราจึงต้องมีของดีของวิเศษของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เสริมดวงชะตานั่นเองนะครับผม ซึ่งท่านผู้รู้เคยกล่าวเอาไว้ว่า ชีวิตของคนเราที่เกิดมานั้น อย่าปล่อยให้ล่องลอยปลิวไปเหมือนปุ๋ยนุ่น แล้วแต่วิบากกรรมจะซัดสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนชีวิตของผู้นั้น ต้องลำบากหายใจทางเหงือกแน่นอนนะครับผม เราเป็นศิษย์มีครูเป็นหมูมีมัน เราเป็นลูกมีพ่อมีแม่ เราจึงต้องหาวัตถุมงคลทิพย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ อาราธนาคล้องคอของเรานะครับผม จะได้เป็นขวัญและกำลังใจ อาศัยบุญญาบารมีองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ที่เรากราบไหว้ศรัทธานั้น เสริมดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นผู้นั้นจะเหนื่อยน้อยลงนะครับผม อุปสรรคข้อขัดข้องในชีวิตจะมาลายหายไปสิ้น จะได้บังเกิดความเจริญรุ่งเรือง โภคทรัพย์ไหลมาเทมา เรียกว่ากินอิ่มนอนอุ่นนั่นเองนะครับผม สำหรับองค์ใหญ่พิมพ์ซ้ายมือนั้นเป็นผง พระพรหมผงชมพู นะครับผม ด้านหลังองค์หลวงตาจารย์ให้เป็นกรณีพิเศษ เจ้าของยัง ติดเนื้อติดตัวอยู่ ยังไม่ได้อนุญาตให้มาทำคลิปนะครับผม เพียงแต่ขออนุญาตมาเปรียบเทียบกับองค์พิมพ์เล็กนั่นเองนะครับผม จะสังเกตเห็นว่าด้านหน้านั้นเริ่มพระธรรมธาตุเริ่มเข้ามาเกาะนะครับผม จะแตกต่างจากพิมพ์ใหญ่ซึ่งท่านแขวนมาตลอด พระธรรมธาตุนั้นเต็มด้านหน้าพระแล้วนะครับผม ยามใดที่เราสวดมนต์ก็สามารถจะคล้องลูกประคำขาวมุกนี้และกำพระ สวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา พลังของพระและก็พลังสมาธิของเราจะเชื่อมเป็นคลื่นเดียวกันนี่แหละครับผม จึงบังเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของท่านนั้นๆ อย่างหาประมาณไม่ได้นั่นเองนะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม และก็ต้องกราบขอบพระคุณญาติธรรมหลายๆท่าน ที่ได้มี น้ำจิตน้ำใจงามมีเมตตาธรรม ท่านบอกว่าได้ชมโฆษณา มีความเพลิดเพลินเจริญใจในโฆษณาสมัยใหม่ไม่ได้กดข้ามโฆษณาอันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นกรณีพิเศษอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่า จะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม เส้นสายลายเส้นสวยงามสมบูรณ์นะครับผม จะเห็นธรรมธาตุเริ่มขึ้นที่ด้านหน้า ขององค์พระแล้วนะครับผม ดีนอกและดีในนะครับผม ญาติ FC หลายๆท่านที่ ถามว่า อยากบูชาองค์นั้นองค์นี้ในรายการอันนี้ก็ได้กราบเรียน หลายท่านไปแล้วว่าให้เข้าไปในไลน์ ซึ่งได้แจ้งไลน์ทาง FC ท่านนั้นๆไปแล้วนะครับผม ถ้าเราแขวนในเสื้อ เปรียบเสมือนอยู่ในเจดีย์เพราะร่างกายของเรานั้นมีอุณหภูมิความร้อน นานๆเข้าพระจะเปลี่ยนสภาพ สวยสดงดงามนะครับผม เหมือนพระบรรจุอยู่ในกรุในเจดีย์มีความร้อนอบอยู่นั่นเอง เนื้อพระจะเปลี่ยนสภาพปะทุขึ้นมาให้เราเห็น ความงามของพระตามธรรมชาตินั่นเองนะครับผม องค์นี้เส้นสายลายเส้นสวยสดงดงามยิ่งนักนั่นเอง ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ และบุญญาบารมีองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงตาม้าวิริยธโล หากแม้นว่าทั้งสองพระองค์ทรงทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาดปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพทั้งสองพระองค์นั้นได้เมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่านได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งๆ ขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชค มีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ